ทุกทีมันจะมีไฟมหาปลัย
ใช่ ใช่
ไฟแอร์แบก
ใช่หายแล้วเรียบร้อย
เออตอนนี้พอเปลี่ยนเขาเรียกอะไรนะไอ้ตัวนี้ เขาเรียกอะไร
สเปลอนสเปลอน
เหรอ ถ้าไปซื้อห้างไงแพงเลยเหรอ
หมื่นกว่าบาท
โอ้
เนี่ยตอนนี้เป็นแก๊ส
อ่า
นะครับถ้าจะใช้น้ำมันไม่ใช้แก๊สพี่กดแช่ นี่เป็นน้ำมันละ อ่ะ
ปุ่มนี้หรือว่าปุ่มทั้งหมดเนี่ย
ปุ่มนี้ไงตัว G
ถ้ากดเหรอ
อ่ะกดพี่กดกดให้มีไฟขึ้นอ่ะพอ อ่ะอย่างนี้เป็นแก๊ส เดี๋ยวเราก็หยุดกระพริบ
ตอนนี้มันยังเป็นเบนซินอยู่
ครึ่งครึ่ง
เพราะมันเครื่องมันยังไม่ร้อนนะ
แก๊ส ครับ กดแช่
เป็นเบนซิน
น้ำมัน
โอ้นี่ผมเพิ่งรู้เลยเนี่ย
จบเรียบร้อย
ผมก็ให้แท็กซี่ทำให้ดูนะ